สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานวันนี้จ้า
จริงๆคือ ถูกใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบดื่มน้ำเปล่ามาก คือดื่มเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จริงไม่ค่อยดื่มน้ำหวานหรือน้ำอื่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็มาในวันที่เขาอนุรักษ์น้ำโลกกันก็รู้สึกว่าถูกใจนะ ตรงกับใจเลยครับ
เราให้ความสนใจยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ผมให้ความสนใจกับตัวเองในเรื่องการดื่มน้ำเยอะมากๆต่อวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนคอนเสิร์ต Chris Element น่ะทุกคนจะเห็นเลยว่าผมดื่มน้ำตลอดเวลา แล้วก็หมดไปจนแบบ เห็นขวดเปล่าของเราอยู่เยอะมากๆ แต่ว่าจริงๆมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากจะบอกกับทุกๆคนเหมือนกันรวมถึงตัวคริสเองด้วยว่าพยายามดื่มน้ำให้หมดขวด อย่าแบบว่าเหลือนิดเหลือหน่อยแล้วก็เปลี่ยนขวดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งฟังเขานะเขาบอกว่าน้ำจืดเนี่ยมีแค่ 2% ในโลกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ดื่มกันอย่างประหยัดด้วยนะครับผมแต่ดื่มเยอะๆก็จะดีมากๆครับ
เราให้ความใส่ใจกับน้ำเปล่าค่อนข้างเยอะเราอยากรณรงค์อยากเชิญชวนแฟนๆยังไงบ้าง
ก็จริงต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราขาดอาหารเนี่ย3วันเนาะถึงจะมีปัญหาแต่น้ำดื่มเนี่ยวันเดียวก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมแล้วก็ปริมาณน้ำจืดก็มีอยู่น้อยมากๆนะครับแต่ก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนน่ะดื่มเยอะๆอย่างวันนี้นะครับบิ๊กซีเขาลดราคาเยอะมากเพื่อให้ทุกๆคนน่ะเข้าถึงน้ำเปล่ากันได้เยอะๆน้ำดื่มกันได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเป็นอีกหนึ่งแรงช่วยละกันว่า เชิญทุกๆคนเชิญแฟนๆนะครับเชิญ ลูกค้าทุกๆท่านอะไรเงี้ยครับมาซื้อน้ำดื่มได้เลยนะครับผมซื้อครบ300 บาทฟรี30 บาทก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันครับทำให้ทุกๆคนแบบอยากจะมาซื้อน้ำกลับไปดื่มที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้เองก็หน้าร้อนด้วยอยากให้
โอ้โห
แฟนๆดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ผมอ่านในข่าวเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีสิทธิ์สูงถึง50 องศาเลยผมว่ามันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นดื่มน้ำกันเยอะๆเพื่อทดแทนที่เราสูญเสียน้ำไปในร่างกายในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่ายิ่งตอนนี้คือออกกำลังกายด้วยก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่ออกกำลังกายครับอย่าดื่มน้ำเย็นจัด อย่าดื่มน้ำอุ่นด้วยพยายามดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละครับเพื่อทดแทนน้ำที่เราสูญเสียไปในแต่ละวันด้วยครับ
อัปเดตเรื่องงานกันบ้างดีกว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรยังไงบ้าง
จ้ะ เรื่องงาน คือทุกอย่างมันดูเป็นความลับไปซะทั้งหมดเลยนะครับผมเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่าจริงๆก็วันปริ เนี่ยโอ้โอเคเป็นไรเนี่ยปีนี้นะครับก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ
อ่ะ
ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยที่พยายามออกกำลังกายพยายามฟิตหุ่นก็เพื่อโปรเจกต์นี้เลยครับก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเดือนเมษา ที่ทาง GMMTV นะครับจะประกาศ ผลงานของปีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับไปลุ้นฝากลุ้นด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวเองแค่ไหน
อ่ะ
นะครับผมเนี่ยก็ไปให้กำลังใจคริสที่นั่นได้นะครับแล้วก็เรื่องเพลงยังคงมีให้ติดตามกันทั้งปีเลยครับปีนี้ทั้งปีแน่นอนครับกับ Riser Music กับ Boss Gang ครับ
อืม เตรียมไปถึงไหนแล้วคะเรื่องเพลง
เรื่องเพลงตอนนี้เรา เรากำหนด เราจะปล่อยอัลบั้มนะครับใช่ครับซึ่งเรากำหนดแล้วว่าอัลบั้มของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่เพลงใครจะเป็นคนแต่งบ้างใครจะเป็นคนทำเพลงให้คริสบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการกระจายแล้วครับให้กับนักแต่งเพลงทุกๆท่านครับ
อ่ะ จะมีเพลงใหม่ๆที่เป็นแบบ ดนตรีใหม่ๆจังหวะใหม่ๆให้แฟนๆได้ฟังไหมปีนี้
จริงๆตอนนี้ผมว่ามันจะค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเหมือนผมก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ด้วยว่าเอ้ยเราจะเป็น R&B ไปเลยหรือว่าเป็นร็อกไปเลยหรือว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็แล้วด้วยความที่เรากระจายให้กับนักแต่งเพลงหลายท่านด้วยเพราะฉะนั้นเพลงมีความหลากหลายแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เรามีส่วนร่วมในเรื่องของเพลง
ผมว่าผมต้องหยุดการมีส่วนร่วมกับการทำเพลงนะฮะ <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะเงียบนะฮะ <laughs> ไม่ครับคือ เราก็ยังเราชอบแต่งเพลงเราชอบแต่งแรปเราชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้คือเก็บไว้แล้วกันใช่ครับตอนนี้ผมว่าผม ให้พื้นที่เต็มที่กับโปรดิวเซอร์ทุกท่านดีกว่าใช่ครับยังไม่อยากจะเข้าไปทำอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะออกมาแย่กว่าเดิมนะครับใช่ครับ
อ่ะถึงเรื่องซีรีส์บ้าง
จ้า
ที่สิงมาแล้ว
ใช่ทุกคนยินดีมากใช่
คนยินดีมาก
ผมดีใจมากครับผมดีใจมากที่พี่สิงห์กลับมาใช่ครับเพราะว่าจริงๆคือต้องบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีเพื่อนเยอะตอนอยู่ใน GMMTV อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแค่เนี่ยแหละที่สิงห์ออฟกันเตนิวนี่แหละมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนที่เราแยกกันเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็หว่าเหวเหมือนกันนะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยเขายังไปกันเป็นแพ็คได้ไงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย
อ่า
alone ไปเดี่ยวเลยอะไรเงี้ยครับทั้งตัวพี่เองและตัวพี่สิงห์ด้วยนะเพราะฉะนั้นคือกลับมารวมกันเนี่ยคือใน part การใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใน part การทำงานผมว่าตอนนี้เราทั้งคู่รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะเหงาแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยว่ากลับมาแล้วก็รวมตัวกันเหมือนเดิมใช่ครับก็ ฝากติดตามด้วยครับถึงผลงานเดี่ยวของพี่สิงห์ด้วยนะครับ
หลายคนก็คาดหวังการ comeback ครั้งนี้ของพี่สิงห์ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษของคู่กัน
ครับ
มีไหม
ไม่ทราบครับ
มีเรื่องของการแบบมีการคุยยังไงบ้างไหม
ผมไม่ค่อยทราบเลยครับ
เราดูมีพิรุธ เรามีพิรุธ
ผมไม่ทราบจริงๆ
พีรยาจะกลับมา comeback อย่างยิ่งใหญ่
ครับไม่แน่ใจเลยครับ
คือ
ผมไม่รู้อ่ะ
เหมือนแบบตอนที่แยกกันแต่ด้อมเราก็ไม่ได้หายไปไหนไงพอ
โอ้แข็งแกร่งมากฮะใช่ฮะ
กลับมาทุกคนก็คือแบบ
เขามี checklist หน้าเสาแกรมมี่ด้วยนะครับคือเขาจะเขียนไว้เลยว่าเหมือนบังคับผมนะฮะว่าในปีนี้เขาคาดหวังอยากเห็นคริสสิงห์ทำอะไรกันบ้างเป็นชีวิตคริสสิงโตเอ่ย
อ่า
ไปเล่นพาราชูทเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไปรายการไปเล่นเกมไปนู่นไปนี่ไปนั่นนี่คือแฟนคลับเขา checklist มาให้เยอะมากครับ ก็หวังว่าทุก list จะได้ถูกใช้นะครับ
ตั้งแต่ที่สิงห์กลับมาได้คุยกับพี่สิงห์มาเนี่ย
ต่อให้พี่สิงห์ยังไม่ได้กลับมาเนี่ยเราก็คุยกันบ่อยมากครับเพราะว่าเราเล่นเกมกันประจำใช่ครับเราฟาดงวงฟาดงานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเวลาเล่นเกมใช่ครับ
ความคาดหวังของแฟนๆที่มีต่อ พีรยาอะไรเงี้ยพี่สิงห์เนี่ย กดดันเราไหม
เอ๊ะวันนี้เราวันอนุรักษ์น้ำโลกไม่ใช่เหรอฮะเอ๊ะทำไมเหมือนวนๆ <laughs> ก็ ผมไม่อยากให้แฟนๆทุกๆคนน่ะหวังอะไรไว้ก็อยากให้เขาสมหวังมาโดยตลอดอยู่แล้วผมอยากเห็นพวกเขามีความสุขอันนี้ต้องบอกก่อนเลยใช่ครับเวลาเขาต้องการอะไรจากผมเนี่ยไม่ในทุกๆเรื่องเลยนะผมก็จะพยายามทำให้เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ผมจะพยายามอวยพรให้สิ่งที่ทุกคนหวัง เกิดขึ้นจริงครับโอ้โหยากมากเป็นการสัมภาษณ์ที่ยากที่สุดในโลกเลยฮะวันนี้ครับผม
มีที่แฟนคลับ list มาเรามี list ไหนได้ใช้ไปแล้วบ้าง เริ่มต้นจากกินข้าวไปแล้วมี list ไหนที่ใช้ไปแล้วบ้าง
กินข้าวไปแล้วเล่นเกมไปแล้ว มีอะไรอีกอะ มีอะไรบ้างนะ มันน้อยมากครับที่สำเร็จไปแล้วใช่ครับก็หวังว่าปีนี้จะสำเร็จมากขึ้นครับ
จะได้เห็น moment ของภรรยามากขึ้นใช่ไหม ไหมถูกไหม
ก็จะดีนะ ช่วยด้วย
โอเคโอเคให้ฝากแฟนๆติดตามผลงานของคริสเองแล้วก็ภรรยาด้วยเลยอย่างนี้นะ
ครับ ครับผมก็ผลงานของคริสเองที่ฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งของพี่สิงห์ด้วยนะครับฝากติดตามงานเดี่ยวของเขาด้วยนะไม่ใช่แบบว่าจะหวังแต่คู่อย่างเดียวนะครับงานเดี่ยวของพี่สิงห์ก็จะเยอะมากหลังจากนี้นะครับมีแผนมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ